กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ มีข่าวดีแจ้งให้ทราบนะคะ จังหวัดน่านประกอบพิธีมหามงคล ยกช่อฉัตรดอกไม้ทองคำประดับอัญมณี ถวายเป็นพุทธบูชา ขึ้นประดับบนยอดพระมหาธาตุเจ้าภูเพียง แช่แห้ง ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวงประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช อัญเชิญฉัตรเกิง สิบสอง ชั้น มหาจักรพรรดิและอัญเชิญยอดฉัตรทองคำประดับอัญมณี ขึ้นประดับบนยอดพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง พระมหาธาตุเจ้าคู่บ้านคู่เมืองนครน่าน พระมหาธาตุเจ้าประจำปีเถาะ โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ร่วมเป็นประธาน ทั้งนี้ในพิธีมีผู้ทั้งทรงคุณวุฒิมาร่วมงานทั้งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นต้น